เดินสาย world tour กันไม่หยุด สำหรับสี่สาวจีซู เจนนี่โรเซ่ และลิซ่า แบล็คพิงค์เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังค่าย YG Entertainment ที่ตอนนี้บินลัดฟ้าไปเล่นคอนเสิร์ตที่อยู่ที่ต่างประเทศ และล่าสุดบลิงแตกตื่นกันไม่น้อย หลังเห็น usher นักร้อง R&B ชาวอเมริกัน ได้ปรากฏในคอนเสิร์ตของแบล็คพิ้งค์ที่แอตแลนตา รัฐจอร์เจีย ตามที่แฟนๆ บางส่วนที่เข้าร่วมวันที่ 2 ของการทัวร์รอบโลกของแบล็คพิ้งค์ในแอตแลนตาเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน นักร้อง R&B ถูกพบในส่วนพื้นของ stage พร้อมที่จะเพลิดเพลินกับการแสดงกับคนรู้จัก เรียกได้ว่าศักยภาพชื่อเสียงของสาวๆ สามารถไปไกลระดับโลกบางแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ